สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้จะมาถอด แล้วก็เช็คระบบตัวนี้ให้ชมนะครับ Coleman นะครับ ตัวนี้เป็น Easy Light นะครับ รุ่น 321B นะครับ B Boy นะครับ ตัวนี้ รุ่น 321 เนี่ย เริ่มผลิตปี 1972 นะครับ จะมีสีเขียวอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 321B นะครับ 321B เนี่ย ผลิตปี 1977 ถึง 1983 นะครับ ส่วนปี 84 จะเป็นตัว 321C นะ ซึ่งตัว 321C เนี่ยเป็นการพัฒนาระบบวาล์วขึ้นมาแล้ว สามารถหลีได้แล้ว แต่รุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ 321 321A 321B ยังหลีไม่ได้นะครับ ยังเป็นวาล์วที่หลีไม่ได้นะ โอเคครับ ก็ อันดับแรกเลยก็ ถอด ตรวจเช็คก่อนนะครับ ตรวจเช็คระบบก่อนก็คือถอดหมวกถอดโป๊ะออกครับ ถอดหมวกถอดโป๊ะออก แล้วก็ ถอด ถาดกันความร้อนออกนะครับ แล้วก็ประเจเบอร์ 11 เช่นเคยครับ ถอดกระเช้านะครับ ถอดน็อตกระเช้านะครับ ออกนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คเดี๋ยวขอถอดคอถังด้วย เสร็จแล้วเราก็มาเช็คระบบเบื้องต้นนะครับ ก็คือการตรวจสอบตัว ยางฝาถังนะครับ เช็ควาล์วนะครับ แล้วก็ตัววาล์วนะก็คือปิด อันดับแรกเลยผมจะเช็คตัวเช็ควาล์วก่อนนะครับ ตัวสูบลมก่อนก็คือปิดฝาถังนะครับ ปิดวาล์วนะครับ แล้วก็ลองอัดลมเข้าไปดูนะครับ สักประมาณ 30 ครั้งก็ได้หรือ 20 ครั้งก็ได้นะครับ ผมอัดเข้าไป 20 ครั้งนะครับ ทีนี้เอามืออุดดูครับ ว่าก้านสูบมันไหลออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้านี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมก้านสูบมันไหลออกมานะครับ เห็นไหม ก้านสูบมันไหลออกมาเองอย่างนี้แสดงว่าเช็ควาล์วมีรั่วนะครับ เช็ควาล์วมีรั่ว เพราะฉะนั้นก็ เบื้องต้นนะครับ ให้ลองเขย่าถังน้ำมันดูนะครับ แล้วเอานิ้วอุดดูครับ ยังรั่วอยู่นะครับ เห็นไหมมันจะดันขึ้นมาเองเห็นไหมครับ นี่คืออาการเช็ควาล์วรั่วนะ เช็ควาล์วรั่วก็คือต้อง ถอดออกมา ล้างทำความสะอาดนะครับ ถ้า เช็ควาล์วเนี่ยมันจะมี2ชั้นนะครับ มันจะมีตัวเช็ควาล์ว ด้านในแล้วก็มีตัวเกณฑ์นะ ถ้าเช็ควาล์วมันรั่ว นิดหน่อยอ่ะแต่ว่าเราอัดเกณฑ์แล้วมันไม่รั่วเนี่ยแสดงว่าใช้ได้นะ ก็ต้องถอดออกมาทำความสะอาดดูก่อนนะครับ เบื้องต้นตัวนี้น่าจะ เช็ควาล์วนะจะต้องถอดมาทำความสะอาดด้วยครับเพราะว่าเขย่าถังแล้วก็ยังรั่วอยู่นะ หนึ่งอันนะครับเช็ควาล์วเราต้องถอดและ ฝาถังนะครับลองเขย่าดูลองเอียงดูนะครับให้น้ำมันมันลงไปที่ฝาดูนะครับ ว่ามันมีน้ำมันซึมไหมตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ถอดออกมาดูครับ ถอดฝาถังออกมาดูยางภายในมันนะครับยางตัวสีดำๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันยังนิ่มๆอยู่นะครับ มันยังนิ่มๆอยู่แสดงว่ายังใช้งานได้นะครับ โอเคทีนี้ ก็จะมาถอด ท่อเจนนะครับ ก็อย่างเช่นเคยครับผมก็จะถอดนมหนูก่อนนะโดยใช้คีมนะครับหมุนออกนะครับ หมุนออกเสร็จแล้วก็หมุนนมหนูออกมานะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ถอดตัวน็อตยึดกระเช้าออกครับ หมุนออกมานะครับ น็อตยึดกระเช้าออกนะครับเสร็จแล้วก็ ถอดใช้ ประแจเลื่อนนะครับถอดน็อต ล็อกท่อเจนออกครับ ถอดน็อตล็อกท่อเจนออกครับ หมุนได้แล้วไหม นะครับหมุนได้แล้ว โอเคครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆยกท่อเจนขึ้นนะครับ ถอดนี่เข็มครับ แล้วก็เดี๋ยว นี่กลวยนะครับอันนี้มีตะแกรงนะครับ แล้วก็ท่อเจนนะครับ เสร็จแล้วก็ เปิดฝาถังไว้ก่อนนะนี่ฝาถังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอดเช็ควาล์วด้วยนะครับก็คือใช้คีมนะครับ หนีบ ตัวกิ๊บล็อกนะครับแล้วก็งัดออกมานะครับนี่ง่ายๆนะครับ นี่คือกิ๊บล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนแกนสูบให้สุดครับแล้วก็ดึงออกมาครับ มันจะมาพร้อมแกนสูบแกนตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกนะคือถ้าหมุนแกนตัวนี้ล็อกกับเช็ควาล์วแล้วเนี่ยแล้วยังรั่วอยู่เนี่ยแสดงว่าต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าหมุนเข้าไปแล้ว ไม่รั่วใช้งานได้เนี่ยไอ้อุดน้ำมันอยู่ไม่มีรอยรั่วเนี่ยแสดงว่ายังใช้งานได้นะ ใส่ตัวถอดเข้าไปนะครับหมุนเข้าล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัว เกณฑ์เข้าไปครับ แล้วก็หมุน ให้ตึงนะหมุนให้ตึงเลยแต่ไม่ต้องตึงมากพอหยุดพอตึงแล้วก็หยุดเลยนะครับแล้วก็ ล็อกครับ เกลียวตัวล่างเนี่ยให้ใส่ไปให้สุดนะไม่งั้นเดี๋ยว เกลียวมันจะแตกได้นะครับแล้วก็หมุน หางปลาให้มันแน่นนิดนึงครับแล้วก็ประเจ เลื่อนตัวยาวครับ หมุน น่าดังมันจะดังแก๊กนะครับแล้วก็เอามือหมุนออกมาได้ครับ เอามือหมุนออกมาได้เลยเช็ควาล์ว นี่นะครับเช็ควาล์ว เดี๋ยวดูก่อน ก็น่าจะแค่ล้างก็น่าจะใช้งานได้นะครับเช็ควาล์วมันน่าจะมีพวกสนิมเขียวติดอยู่ด้านในนะ น่าจะล้างแล้วก็ ใช้งานได้ครับทีนี้ก็มาถอดชุด หลักล่างให้ชมนะครับก็ใช้ประแจปากเบนนะครับถอดน็อต ตัววาล์วออกมาก่อนนะครับ ไอ้แป้นบิดนะครับเพราะว่า ถ้าเรา ถอดหมุนทั้งแป้นบิดเลยเนี่ยแป้นบิดมันจะมาชนกับตัวฐานน็อตตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้แป้นบิดเราแตกได้นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ ประแจเลื่อนตัวยาวเช่นเคยนะครับในการถอด ชุด หลักน้ำมันนะครับหมุนมันออกมาครับหมุนมันออกมา ข้อควรระวังนะรุ่นนี้มันเป็น ตัวเสื้อวาล์วมันเป็นอลูมิเนียมนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังในเรื่องของเกลียวนิดนึงนะครับ เกลียวมันอาจ จะหวานได้นะครับนี่นะเห็นไหมความ คราบมาเห็นไหมมันสกปรกอยู่นะครับมันจะมีเขียวๆอยู่เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด ชุด หลักล่างให้ชมนะครับ นี่นะครับถอดหลักล่างออกมานะครับหมุนวาล์วมันหมุนออกมานะครับ นี่นะครับจะมีเกณฑ์ตัวนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆระบบมันจะมีเกณฑ์เหมือนกับพวก 200A พวกนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเลยก็คือ ใช้ ปากเบนนะครับงัดกิ๊บค่อยๆงัดนะครับ ระวังนะครับกิ๊บตัวนี้นะครับ ต้องค่อยงัดทีละบนล่างสลับกันไปนะครับ ต้องค่อยๆงัดนะครับ ระวังกิ๊บตัวนี้ กระเด็นหายนะครับ หายากนะครับ ผมกระเด็นหาย ของผมหายไปแล้วหนึ่งครั้งครับ มันกระเด็นได้ไกลมากครับเพราะมันเป็นเหมือนนี่อย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆแผ่นสปริงนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงตัวแกนวาล์วตัวนี้ออกมาครับ เดี๋ยวขอดึงสักครู่ นี่ แล้วก็ชุดจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ หลักล่างรุ่นนี้ก็จะมีโอลิง2ตัวนะ โอลิง2ตัวนะครับโอลิงตัวนี้คือโอลิงตัวแป้นบิดนะครับโอลิงตัวนี้คือโอลิงอุดน้ำมันนะหลักล่างนะครับ ก็จะประกอบอยู่ในนี้หน้าที่ของเขาก็คือ ถ้าเขาลงล่างมาเนี่ย เขาจะมาหยุด นี่นะครับ เกณฑ์เนี่ยตัวนี้มันจะโผล่ออกมานะครับ เนี่ยมันจะโผล่ออกมาเห็นไหมเป็นตัวอุดน้ำมันนะครับ แล้วก็โอลิงตัวนี้ก็จะไปอุดมันจะมีบ่า taper อยู่ด้านในนะครับโอลิงมันก็จะไปอุดอยู่ในนั้นนะครับโอเค เดี๋ยว ขอไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาประกอบให้ชมครับ ครับหลังจากที่ล้าง ทุกอย่างมาแล้วนะก็ นะครับ นี่นะทำการล้างมาแล้วเช็ควาล์วก็ล้างมาแล้วครับก็ ผมก็ได้เอาถังไปล้างด้วยนะวิธีการล้างถังของผมก็คือผมจะใช้เบนซินขาวนะเทลงไปนะครับแล้วก็เทน้ำมันออกทางรูวาล์วนะรูตัววาล์วเนี่ยสักประมาณ 3-4 รอบเนี่ยถังมันจะสะอาดหมดเลยแต่ถ้า เทเข้าเทออก 3-4 รอบแล้วยังไม่หมดนะครับก็คือเทน้ำมันเบนซินขาวออกมาให้หมดนะครับแล้วก็คว่ำไว้ให้ถังมันแห้งนะแล้วท่านก็ใช้ลมเป่าครับ ลมเป่าเข้าทาง รูฝาถังนะครับแล้วก็ให้มันดันเศษสิ่งสกปรกออกก็ได้นะครับ มา ทีนี้ผมก็จะประกอบ ชุดวาล์วก่อนนะครับเพราะตัวนี้ผมได้ถอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าถอดออกมาแล้วก็ให้ เอาน้ำมัน แช่หนังสูบด้วยนะเพื่อทำให้หนังสูบมันนุ่มขึ้นนะครับ ก็ ถ้ามีน้ำมันของ Coleman นะก็จะดีมากหรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้ น้ำมันจักรซิงเกอร์เนี่ยแหละครับใช้ได้นะครับโอเค ทีนี้มาประกอบตัววาล์วนะครับ ตัวรุ่นนี้ต้องประกอบตัววาล์วก่อนนะครับก็คือต้องประกอบเสื้อวาล์วกับตัววาล์วก่อนนะตัววาล์วก็จะประกอบด้วย2ชิ้นนะ ก็มันจะมีตัวนี้เป็นตัวอุดน้ำมันนะครับกับตัวนี้เป็นตัวเป้นบิดตัวหมุนนะมันจะมีบ่าล่องบ่าอยู่เห็นไหมครับมันต้องประกอบให้ตัวเดือยตัวเล็กๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่องบ่านี้นะครับ การประกอบก็คือ ใส่อย่างนี้นะครับให้ร่องบ่ามันหันออกมาทางช่องนี้นะเสร็จแล้วถ้าจะดีก็คือวางไว้นะครับวางกับพื้นอย่างเงี้ย แล้วก็ ก่อนที่จะใส่ตัวแกนหมุนตัวนี้ผมจะใช้เทปพันเกลียว พันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวแกนหมุนตัวนี้มันก็มี ระยะเคลียร์เลนส์เขาเรียกว่าระยะห่างของเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้เทปพันเกลียวพันบางๆครับ พันแค่บางๆพอนะครับ พันไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันแน่นกันน้ำมันมันซึมด้วยนะเสร็จแล้วก็ใส่ เล็งให้ตัว เดือยมันไปตรงร่องบ่านะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆหมุนลงไปนะอย่าดันมันเยอะนะครับ วิธีการของผมผมจะใช้ตัวแป้นบิดนะครับในการดันมันลงไปนะครับ ค่อยๆดันลงไปนะครับ เข้าล็อกแล้วถ้าเข้าล็อกเนี่ยก็คือถ้าเราหมุนแป้นบิดขึ้นมาที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาเนี่ยตัวนี้มันจะขึ้นเห็นไหม ถ้าอย่างนี้แสดงว่าใช้งานได้นะครับเข้าล็อกนะครับโอเคทีนี้ก็ใส่ตัวกิ๊บล็อกตัวนี้กิ๊บล็อกตัวนี้ก็ ตัวตำแหน่งบากตัวนี้นะครับจะต้องไปหมุนไปทาง หันไปทางด้านซ้ายนะเสร็จแล้วก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไป ให้มันล็อกให้หมดนะครับให้มันล็อกมันจะมี2เขี้ยวนะ3ร่องบานะครับล็อกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หลักล่างเข้าไปครับ ก็เอาเข็มใส่ลงไปตรงกลางรูนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ เท่านี้ก็ เราก็จะประกอบหลักล่างได้นะครับ เสร็จแล้วอย่างที่ผมบอกครับ ตรงนี้เป็นตัว เกลียวที่จะยึดกับตัวถังนะผมก็จะใช้เทปพันเกลียวพันไว้นะครับเพื่อที่จะง่ายในการ service ในครั้งต่อๆไปนะครับ พันบางๆครับ2รอบ3รอบก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้มือครับค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ ใช้มือค่อยๆหมุนเข้าไปเลย เนื่องจากเสื้อวาล์วตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องเกลียวนิดนึงนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปนะถ้ามันไม่เข้าเนี่ยก็ต้องใส่ใหม่นะเพราะว่าถ้าปีนเกลียวเนี่ย จบเลยนะครับจบเลย <laughs> เพราะมันเป็นอลูมิเนียมนะครับเสร็จแล้วก็หมุนนะครับตั้งให้มันตรงตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งก็ประมาณนี้นะครับมันอยู่ตรงกึ่งกลางของ โลโก้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ประกอบตัววาล์วใส่ไปครับ ใส่วาล์วใส่น็อตครับ ใส่แป้นบิดนะครับ ใส่น็อตนะครับก็ไขควงปากเบนครับธรรมดา ขันให้ตึงครับ พอนะครับ โอเค ทีนี้ ผมก็จะมาประกอบตัวเช็ควาล์วก่อนนะครับก็ต้องใช้เครื่องมือนะเครื่องมือถอดประกอบเช็ควาล์วนะครับก็ ขันเกลียวให้แน่นครับ ผมจะไม่ใช้ยางรองหรือไม่ใช้เทปพันเกลียวนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแน่นอยู่แล้วนะครับแน่นด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วก็ ใส่เขี้ยว ตัวเครื่องมือถอดให้มันตรงบ่าแล้วก็ล็อกครับ เสร็จแล้ว ก็ใช้มือหมุนเข้าไปครับก่อนนะครับ ให้มือหมุนเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันการ ปีนเกลียวนะครับผมจะใช้มือหมุนแล้วพอมันตึงมือแล้วก็ใช้ปัจเจเลื่อนตัวยาวนะครับล็อก ตำแหน่งนะครับ ล็อก แค่นิดหน่อยพอครับ พอตึงๆมือหน่อยๆก็พอนะครับ อย่าขันเยอะนะครับเดี๋ยวเกลียวมันจะขาดคานะครับ เสร็จแล้วก็ถอดออกมาครับ ทีนี้ก็ลองมาเทส ตัวเช็ควาล์วของเราที่เราทำการล้างมาแล้วครับด้วยการประกอบ ชุด ก้านสูบเข้าไปครับง่ายๆครับใส่ลงไปตรงๆเลย แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ ใส่กิ๊บล็อกลงไปนะครับ แล้วก็ใช้คีมนะครับ ในการ ประกอบกิ๊บล็อกตัวนี้นะครับก็ดึงเข้าไปในตำแหน่งนะครับ ทีนี้เราก็มาลองสูบดูครับ ลองสูบดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มัน ไม่ขึ้นแล้วนะ แสดงว่าเราล้างมาใช้งานได้นะครับ ถ้าในกรณีที่ล้างมาแล้วมันแบบพอเราอุดปั๊บมันก็ดันขึ้นมาหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่มันดันไม่แรงนะแสดงว่าเช็ควาล์วมันยังมีรั่วอยู่นิดๆนะครับท่านลองหมุนล็อกเกนมันดูนะ ล็อกเกนมันดูแล้วก็ลองเช็คอีกครั้งดูครับว่ามันยังรั่วหรือเปล่านะครับถ้ามันยังรั่วแสดงว่าเสียทั้ง2ชิ้นนะ ก็คือทั้งเช็ควาล์วทั้งเกนเพราะส่วนมากถ้าซื้อของใหม่เนี่ยมันจะมาด้วยกันนะครับ ถ้าเช็ควาล์วมีรั่วนิดๆแต่พอหมุนเกนล็อกเข้าไปแล้วมันนิ่งสนิทก็แสดงว่ายังใช้ได้นะครับ ยังไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนใหม่นะใช้งานไปได้ก่อนนะครับแต่ถ้าหมุนเกนล็อกแล้วมันมีรั่วนะอันนั้นนะต้องเปลี่ยนนะครับ ระบายลมก่อน ทีนี้ผมก็จะมาประกอบท่อเจนนะครับ ท่อเจนนะครับก็ สปริงใส่เข้าไปใน แกนเข็มก่อนนะครับ ให้โผล่นะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในท่อเจนครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในตรงล็อก นะครับ ปั๊บ เสร็จแล้วก็เอาน็อตใส่เข้าไปครับ ขันพอตึงๆก่อนนะครับเพื่อจะปรับตำแหน่งนะเพราะว่า เราต้องตั้งตำแหน่งเข็มนะครับให้มันได้อยู่ที่กลาง center นะ ก็ขันแค่พอตึงๆก่อนนะครับนิดๆหน่อยก่อนพอตึงนิดหน่อยก่อน อ่ะเสร็จแล้วเราก็หมุนหาตำแหน่งนะครับ ยกเข็มขึ้นมาดูนะครับ ว่ามันอยู่กลาง center หรือเปล่านะ ผมขอหมุนแป๊บหนึ่ง อ่ะประมาณนี้นะครับเมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อกครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข็มครับ เอาเข็มลงนะครับแล้วก็หมุนเข็มเข้าไปครับ การหมุนเข็มเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยขาดคามือมาหลายตัวแล้วนะครับ กว่าจะได้ <laughs> วิธีนี้นะผมใช้ครีมนี่แหละช่วยหมุนนะครับแต่ว่า พอมันหลุดล่องบ่าปั๊บเราก็ปล่อยเลยนะครับ เสร็จแล้วลองยกเข็มขึ้นดูครับ โอเค เข็มขึ้น เข็มลงไม่ติดขัด แสดงว่าเข็มไม่หักทีนี้ อย่างที่เคยบอกไปครับอัดลมเทสดูครับว่าน้ำมันมันพุ่งดีไหมนะครับ หมุนล็อกนะครับเสร็จแล้วก็เปิดวาล์วครับ เนื่องจากเราล้างระบบนะน้ำมันมันจะไม่พุ่งปี๊ดขึ้นมาเลยมันจะค่อยๆขึ้นมานะครับนี่ น้ำมันมันจะขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ สูงเกินศอกครับ แสดงว่าพร้อมเทสนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนการเช็คตัวนี้ก็คือให้อุดนะครับ ให้อุดปลายนมหนูไว้นะครับแล้วก็ออนวาล์วให้สุดนะแล้วก็ดูครับ พวกรอยต่อพวกนี้นะครับ รอยต่อพวกนี้นะครับหรือทางหน้าวาล์วนะครับว่ามันมีน้ำมันหยดไหมนะ ก็ต้องกดไว้สักประมาณสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆซึมออกมานะ โอเคตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็ปิดได้ประกอบครับ ใส่ น็อต ล็อกกระเช้าครับ คอนะครับ เสร็จแล้วก็กระเช้ามาประกอบครับ เช้ามาประกอบครับใส่ ขันน็อตนะครับ ก่อนที่จะขันแน่นก็ให้ตั้งคอถังให้มันสวยงามก่อนนะครับ ก่อนจะแน่นก็มาตั้งคอถังให้ อยู่ใน ตำแหน่งที่สวยงามนะครับไม่ ให้มันอยู่ตรงกลางให้มันได้ center ง่ายๆแล้วก็ใส่ถาดครับ ทีนี้ก็ ลองจุดดูได้นะครับ จุดแล้วก็ต้องหลังจากล้าง test จุดแล้วนะครับก็ต้องเช็คด้วยนะว่า มันกระพริบหรือเปล่านะครับถ้ากระพริบก็ต้องไปไล่เช็คอีกครั้งหนึ่งนะ อย่างตะเกียงบางตัวก็ รื้อล้างทำความสะอาดครั้งเดียวก็นิ่งนะครับบางตัวก็5ครั้งครับบางตัวก็10ครั้งก็ยัง <laughs> ไม่นิ่งอยู่นะครับ ก็แล้วแต่โชควาสนาของบางท่านนะครับ โอเคครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากเพจโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ